กว่าจะมาเป็น iPhone 7 รู้กันหรือไม่ครับว่า กว่าจะมาเป็น iPhone 7 สี Jet Black ที่สร้างกระแสฮือฮาได้ทั่วโลกเนี่ย กรรมวิธีการผลิตมีความซับซ้อนอย่างมากเลย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ iPhone 7 นะครับถือเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ Apple นั้นภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลย ด้วยการออกแบบที่ปราณีตกว่า iPhone 6s เยอะเลย ทั้งปุ่มโฮมแบบสัมผัส Force Touch แบบใหม่ การเก็บรายละเอียดเส้นสายของบอดี้ที่ดีมากขึ้น รวมถึง material ที่เอามาทำตัวเครื่องด้วยครับ ซึ่งในรุ่นพิเศษสี Jet Black คุณแทบจะแยกไม่ออกเลยว่า ส่วนไหนที่เป็นโลหะ ส่วนไหนที่เป็นกระจก เพราะฝาหลังอลูมิเนียมนั้น ผ่านกระบวนการวิศวกรรมการผลิตที่ซับซ้อน เริ่มต้นด้วยการกลึงฝาหลังโลหะอลูมิเนียม ซึ่งเป็นฝาหลังแบบชิ้นเดียว ซึ่งในการออกแบบนั้นจะมีการซ่อนเสาอากาศ คุณแทบจะไม่เห็นเสาอากาศเลยในรุ่นของ iPhone 7 และเพื่อให้ฝาหลังนั้นดำเงาเป็นแบบ Glossy Black ตามที่ Apple ต้องการ iPhone 7 สี Jet Black นั้นจะถูกบรรจงขัดเหลี่ยมมุมตามองศาต่างๆ เพื่อให้ขอบนั้นโค้งมน เท่านั้นยังไม่พอ ยังนำไปเคลือบสารกรรมวิธี anodization เพื่อให้ผิวสัมผัสนั้นมีความทนทาน และเงาใสดังกระจก และกรรมวิธีสุดท้าย คือทำให้บอดี้ของ iPhone 7 นั้นเป็นขั้วแอโนดและจุ่มในอ่างแม่เหล็ก เพื่อขัดเงาเป็นขั้นตอนสุดท้าย ทั้งหมดนี้จึงออกมาเป็น iPhone 7 สี Jet Black นั่นเองล่ะครับ อย่างไรแล้วตัว iPhone 7 สี Jet Black นี้ ถึงแม้จะมีความสวยงาม เงาไม่แพ้กับกระจก แต่ทาง Apple ก็ชี้แจงว่าฝาหลังนั้นกลับเกิดรอยขีดข่วนได้ง่ายดาย ดังนั้นแล้วใครที่ plan ว่าจะซื้อรุ่นนี้ Apple บอกว่าใส่เคสใสกันหน่อยเถอะครับ